สวัสดีค่ะ ดิฉันขนมจีนค่ะ วันนี้ขนมจีนอยู่ที่บริษัทฟูจิสึเจเนอรัลประเทศไทยนะคะ หลาย ๆ ท่านเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเครื่องปรับอากาศฟูจิสึของเรานั้น ถึงได้ทนทนไม่กลัวความร้อนแบบนี้ค่ะ แถมยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน มีประสิทธิภาพสูงอีกด้วย ไม่ว่าอากาศจะร้อนสักแค่ไหนก็ยังสามารถทำความเย็นให้กับเราได้แบบถึงใจเลยทีเดียว ไม่น็อกตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมกระบวนการผลิตและพัฒนาเครื่องปรับอากาศฟูจิสึกันค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ได้ไกลเลยนะคะ อยู่ที่เขตส่งออกนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนี้เองค่ะ
富士通ゼネラルエアコンディショニングアールアンドディータイランドの板垣です。えー、私たちは日本で蓄積したジャパンクオリティをもとに、タイ国内をはじめ各国のお客様のニーズに寄り添った商品開発に取り組んでいます。えー、本日は、えー、我々の最先端の試験設備の一部をご覧いただきます。
ตอนนี้ขนมจีนอยู่ที่บริษัทฟูจิสึ General Air Conditioning อาร์ แอนด์ ดี ประเทศไทยจำกัดค่ะ และก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเรื่องเครื่องปรับอากาศถึง สอง ท่านจากฟูจิสึด้วย ถ้าเกิดพร้อมแล้วมาพบกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตให้พี่ๆทั้งสองท่านแนะนำตัวเองให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ ปฏิสนธิเจริญ ตำแหน่ง General Manager แผนก Motor Development ครับ
สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์ สุเปรวณิชตำแหน่ง Department Manager แผนก Control Development ครับ
ก่อนอื่นนะคะ ขนมจีนอยากจะรบกวนให้ทั้งคุณพี่สุรเชษฐ์และก็คุณพี่ไพโรจน์ค่ะ ช่วยแนะนำบริษัทฟูจิสึ General Air Conditioning อาร์ แอนด์ ดี ประเทศไทยให้กับคุณผู้ชมได้รู้กันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับ บริษัทของเราจะทำการสำรวจตลาด แล้วคิดว่าจะสร้างเครื่องปรับอากาศแบบไหนให้กับลูกค้า จากนั้นทำการทดลองสร้างเครื่องปรับอากาศขึ้นมาจริงๆ ทำการทดสอบจริง พัฒนาจนมั่นใจว่าลูกค้าจะสามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหา จากนั้นจะส่งต้นแบบตัวที่สมบูรณ์ไปยังฝ่ายผลิตของเราต่อไปครับ
สำหรับจุดเด่นของ อาร์ แอนด์ ดี Center แห่งนี้นะครับ ผมขอสรุปออกมาเป็น สี่ ข้อดังนี้ ข้อแรกเรามีเครื่องมือทดสอบผลิตภัณฑ์อันทันสมัยและครบวงจร ทำให้เราสามารถออกแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ข้อ สอง มีทีมเวิร์กที่ดี ซึ่งประกอบไปด้วยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ข้อ สาม เราอยู่ในพื้นที่เดียวกับโรงงานผลิต ทำให้เราสามารถติดต่อประสานงานกับทางฝ่ายโรงงานได้อย่างคล่องตัว ข้อ สี่ เรามีช่องทางการสื่อสารกับผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของบริษัทฟูจิสึว่าเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เครื่องปรับอากาศที่เหมาะสมกับคนไทยอย่างแท้จริงครับ
และตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องทดสอบแรกกันนะคะ เป็นห้องอะไรนั้นต้องมาถามพี่ไพโรจน์ค่ะ
ครับ ห้องนี้นะครับเรียกว่าห้องทดสอบแคลอรี่มิเตอร์ครับ ห้องนี้มีความสามารถในการที่จะสร้าง อุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นให้เหมือนจริงครับ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าเครื่องปรับอากาศของเรามีความสามารถในการทำความเย็นมากแค่ไหน
อ
ปกติลูกค้าเวลาที่จะไปซื้อเครื่องปรับอากาศจะต้องเลือกว่าจะซื้อกี่
ื ม ค่ะ
บี ที ยู ดี
อ๋อ ใช
คำว่า บี ทียู
่
ที่ว่านี้ก็จะทดสอบจากห้องสองห้องนี้แหละครับ
ค่ะ
โดยที่ห้องทางฝั่งขวามือของผมนะครับ จะเป็นห้องที่จำลองบรรยากาศที่ลูกค้าใช้งานในบ้านครับ
อื ม ค่ะ อันนี้คือห้องที่เอาไว้ทดสอบแอร์ที่อยู่ด้านในบ้านใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้ และห้องทางด้านนี้ล่ะคะ
ครับ ห้องทางด้านนี้เป็นห้องที่จำลองบรรยากาศการใช้งานจริงภายนอกบ้านของลูกค้าครับ
ว้าว ลองดูสิคะ แอร์เราต้องมีสองส่วนจริงๆนะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าต้องทดสอบทั้งสองส่วนเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ใช่ครับ
และห้องทดสอบถัดมานะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นห้องที่แปลกตามากๆเลยค่ะ เป็นห้องอะไรนะคะคุณพี่ไพโรจน์
ครับ ห้องนี้เป็นห้องทดสอบเสียงของเครื่องปรับอากาศครับ เราอยากให้ลูกค้าใช้เครื่องปรับอากาศที่เย็น แล้วก็อยากให้ใช้เครื่องปรับอากาศที่มีความเงียบด้วยครับ ด้วยห้องนี้เราจะสามารถวัดได้ว่าเครื่องปรับอากาศของเราเงียบแค่ไหน
อืม
อีกทั้งวิเคราะห์ได้ว่ามีเสียงที่ความถี่ตรงไหนไหมที่เราอยากจะปรับปรุงให้ดีมากกว่านี้
ค่ะ
โครงสร้างของห้องนี้จะมีลักษณะพิเศษคือจะมีหนามยื่นออกมาครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้เสียงสะท้อนไม่วิ่งกลับมา แล้วจะทำให้ผลการวัดของห้องนี้ถูกต้องแม่นยำมากๆครับ
อ๋อใช่ ถ้าเกิดเป็นห้องปกติทั่วไปเขาจะเป็นผนังเรียบ
ครับ
แสดงว่าเสียงที่เขาออกมานี้ไม่ใช่เสียงที่มาจากตัวเครื่องปรับอากาศอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
จะเป็นเสียงที่เขาสะท้อนมาจากกำแพงด้วย เพราะนั้นจะไม่ใช่ค่าที่แท้จริง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ว้าว ห้องนี้สุดยอดเลย และทราบว่าห้องนี้ค่ะ มาตรฐานระดับเดียวกับที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ สุดยอดอีกหนึ่งห้องเลย และตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับห้องนี้เป็นห้องทดสอบอะไรคะคุณพี่ไพโรจน์
ครับ ห้องนี้เป็นห้องทดสอบเรื่องของชิ้นส่วนและวัสดุของเครื่องปรับอากาศครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่าลูกค้าจะสามารถใช้งานเครื่องปรับอากาศของเราไปได้นาน เราใช้เครื่องมือเหล่านี้ครับ ในการที่จะสร้างบรรยากาศจำลองรอบๆชิ้นงานและวัสดุของเครื่องปรับอากาศ ให้อุณหภูมิเย็นจนติดลบ ให้อุณหภูมิสูงมากกว่า หนึ่งร้อย องศา
อ
ให้มีความชื้นืสูงๆ
ม
จากนั้นทำการตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนและวัสดุของเครื่องปรับอากาศ ปรับปรุงจนมั่นใจว่าลูกค้าจะสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ
ถ้าจะเกิดอย่างนั้นขออนุญาตชมการสาธิตได้ไหมคะ
ได้ครับ
มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการสาธิตนี้เราจะเป็นการทดสอบหรือว่าสาธิตอะไรคะ
ครับ ครับ เป็นการทดสอบเกี่ยวกับพลาสติกที่คลุมตัวผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามอเตอร์ครับ
ค่ะ
เราทำการปรับอุณหภูมินะครับ ด้านลบให้ถึงกับขั้นติดลบครับ ด้านสูงมากกว่า
อืม
หนึ่งร้อย องศาขึ้นไป เราตั้งเป็นโปรแกรมสลับกันไว้ครับ
ค่ะ ว้าว ก็จะได้ชิ้นส่วนที่มีความแข็งแรงทนทานจริงๆ เพราะว่าเครื่องปรับอากาศของฟูจิสึของเราทราบว่าคือต้องไปทั่วโลกเลยทีเดียวก็ต้องมีทั้งเรื่องของอุณหภูมิที่ร้อนจัด
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
หนาวจัด และก็มีความชื้นจัด
ถูกต้องครับ
และอย่างในประเทศไทยล่ะคะ
ครับ
ร้อนขึ้นทุกๆวันเลย สามารถที่จะอยู่ได้ในอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ ห้าสิบสอง องศาสบายๆเลยครับ
สำหรับห้องนี้นะคะมีชื่อว่าอะไรและไว้ทดสอบอะไรคะพี่ไพโรจน์
ครับ ห้องนี้มีชื่อว่าห้องทดสอบ Shower Test Room ครับ เราจะทดสอบความทนทานของเครื่องปรับอากาศเรากับสภาพอากาศที่ฝนตกหรือว่าไต้ฝุ่นมาครับ ด้วยเครื่องจำลองไต้ฝุ่นตัวนี้ เราจะสามารถสร้างละอองน้ำหยดเล็กๆ ลมแรงๆ ให้พัดสู่เครื่องปรับอากาศตัวทดสอบของเราครับ จากนั้นเราจะทำการตรวจสอบว่ามีไฟฟ้าลัดวงจร มีใบพัดฉีกขาดหรือไม่ ทำการปรับปรุงพัฒนาจนมั่นใจในเครื่องปรับอากาศของเราครับ
ค่ะอย่างที่บอกไปว่าเครื่องปรับอากาศของเราไม่ได้มีแค่เครื่องปรับอากาศที่อยู่ในบ้านสำหรับตรงนี้คือเป็นเครื่องปรับอากาศที่ต้องอยู่ด้านนอกจะต้องเจอลมเจอฝนตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆแล้วบ้านเราก็ไม่ได้มีไต้ฝุ่นใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ว่าเราก็ทดสอบเผื่อไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ
เนี่ยนี่แหละค่ะคือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะกับการผลิตเครื่องปรับอากาศของฟูจิสึค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมีการทดสอบไต้ฝุ่นให้กับหลายๆท่านได้ชมกันด้วยเป็นอย่างไรนั้นมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้เลยครับ เชิญชมเลยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการทดสอบเครื่องปรับอากาศฟูจิสึค่ะที่เราทดสอบกันอย่างจริงจังเลยทีเดียวนะคะก่อนที่จะส่งถึงมือคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ไพโรจน์รวมถึงนะคะทีมงานทุกท่านที่ได้บอกว่าตั้งใจทดสอบกันแบบนี้ค่ะจึงทำให้เราได้เครื่องปรับอากาศที่มีคุณภาพมาใช้งานค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับหนุ่มหล่อของเราอีกหนึ่งท่านนั่นคือคุณพี่สุรเชษฐ์นั่นเองค่ะในส่วนนี้คือการทดสอบอะไรคะ
ครับสำหรับโซนนี้เป็นโซน Immunity นะครับเป็นโซนที่ใช้สำหรับในการทดสอบผลิตภัณฑ์ของเรา ว่าสามารถทนทานต่อสภาวะผิดปกติต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ในขณะใช้งานหรือไม่
ค่ะ
เช่นสัญญาณรบกวนในรูปแบบต่างๆ แรงดันเสิร์ชจากฟ้าผ่า
อืม ค่ะ
และไฟกระชากครับ
ซึ่งทั้งฟ้าผ่าทั้งไฟกระชากสามารถเกิดได้ในบ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทดสอบ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
โดยที่ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับได้รับการออกแบบให้สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย โดยที่ไม่เกิดความเสียหายใดๆ ภายใต้สภาวะที่ผิดปกติต่างๆ เหล่านี้ครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าของเรานะครับบริษัทฟูจิสึได้ใช้มาตรฐานในการทดสอบที่เข้มงวดมากกว่ามาตรฐานสากลถึงสองเท่าเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ว้าวได้ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็สามารถมั่นใจได้ว่าเครื่องปรับอากาศฟูจิสึของเรานั้นสามารถใช้งานได้แข็งแรงและก็ทนทานค่ะ และต่อมานะคะเรามาอยู่อีกหนึ่งห้องค่ะสำหรับห้องนี้เอาไว้ทดสอบอะไรคะคุณพี่สุรเชษฐ์
ครับ ห้องนี้เรียกว่าห้อง emission นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะอธิบายนิดนึงนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับเวลาที่เราใช้งานอยู่มันจะมีการแผ่สัญญาณรบกวนออกมานะครับซึ่งห้องนี้นะครับเอาไว้ทดสอบเครื่องปรับอากาศของเราว่า ระดับระดับสัญญาณรบกวนที่แผ่ออกมาอยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่ไปรบกวนการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆที่อยู่ข้างเคียงครับ
สำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่มีการทดสอบเชื่อมโยงมาจากห้องเมื่อสักครู่นี้นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมสำหรับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบวัดระดับการแผ่ของสัญญาณรบกวนนะครับ จากสายไฟที่เชื่อมต่อกับเครื่องปรับอากาศของเรานะครับ โดยที่วิธีการวัดนะครับ ก็จะใช้แคลมตัวนี้นะครับ ในการวิ่งไปตามความยาวของสายไฟนะครับ แล้วก็จะสแกนหาว่าระดับความสัญญาณรบกวนตรงไหนนะครับ เป็นสัญญาณรบกวนที่มีระดับสูงสุด แล้วก็จะนำค่านี้ไปแสดงผลเป็นกราฟ ดังที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เมื่อกี้ที่เราเห็นกันบนหน้าจอนั่นเองนะคะคือค่าของการที่เราทดสอบในห้องนี้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเยี่ยมชมศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศฟูจิสึในประเทศไทยค่ะเราได้ใส่ใจในทุกขั้นตอนรายละเอียดทั้งเรื่องของการคิดค้นผลิตและก็พัฒนาเพื่อตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานอย่างแท้จริงค่ะซึ่งศูนย์วิจัยนี้นะคะมีมูลค่าการลงทุนรวมถึงหกร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะแต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะนอกจากในส่วนของงาน อาร์ แอนด์ ดี แล้วบริษัทฟูจิสึเจเนอรัลของเรานั้นนะคะยังมีโรงงานผลิตและก็ประกอบเครื่องปรับอากาศรวมถึงยังมีโรงงานผลิตมอเตอร์เองอีกด้วยค่ะว่าแล้วเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ富士通ゼネラルタイランドの山市と申します。えー、我々はここチョンブリ県で、えー、ジャパンクオリティの、えー、エアコンディショナーを生産しております。本日は我々の、えー、エアコンの生産現場を、えー、ご紹介しますんで、よろしくお願いいたします。
ตอนนี้ขนมจีนอยู่ที่บริษัทฟูจิสึเจเนอรัลประเทศไทยค่ะซึ่งโรงงานนี้ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะหรือว่าเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ เพื่อผลิตและก็ส่งออกเครื่องปรับอากาศฟูจิสึเจเนอรัลนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นค่ะบริษัทฟูจิสึเจเนอรัลประเทศไทยนี้นะคะมีทุนจดทะเบียนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทและมีพื้นที่รวมถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันแปดสิบสาม ตารางเมตรค่ะที่มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ขนาดนี้นะคะก็เพื่อที่จะเป็นการรองรับการผลิตหรือว่าในส่วนของตัวสินค้าที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยล้ำหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะเราได้เปิดโรงงานที่สองค่ะอยู่ในเขตเดียวกันนี้นะคะและเรียกได้ว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละค่ะ และหากเราดำเนินการเปิดระบบอย่างเต็มที่นะคะจะมีกำลังการผลิตสูงถึงปีละ สามจุดสี่ ล้านยูนิตเลยทีเดียวซึ่งถือได้ว่าเป็นกำลังการผลิตที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของการส่งออกไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในแถบของประเทศในแถบตะวันออกกลางออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือว่าเอเชียค่ะตอนนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเห็นกระบวนการหรือว่าขั้นตอนการผลิตเครื่องปรับอากาศฟูจิสึกันแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องปรับอากาศฟูจิสึผลิตชิ้นส่วนประกอบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ได้มาตรฐานประเทศญี่ปุ่นในทุกขั้นตอนเลยนะคะ จึงได้ชิ้นส่วนที่มีคุณภาพในการผลิตเครื่องปรับอากาศฟูจิสึค่ะ และขั้นตอนแรกในกระบวนการผลิตนะคะ ก็คือ Press Process เป็นกระบวนการผลิตหรือว่าปั๊มชิ้นส่วนโลหะเพื่อนำไปประกอบเครื่องปรับอากาศนั่นเองค่ะหลังจากนั้นชิ้นส่วนโลหะนะคะ จะถูกนำส่งไปยังกระบวนการทำสีเรียกว่า Painting Process ค่ะ เรามีระบบพ่นสีที่ทันสมัย จึงได้ชิ้นงานที่เรียบ สม่ำเสมอ และก็คงทนค่ะ และกระบวนการถัดมาเราเรียกว่า Pipe Process ค่ะ เป็นกระบวนการผลิตชิ้นส่วนท่อ และก็วงจรสารความเย็นค่ะ และขั้นตอนถัดมานะคะ อีกหนึ่งขั้นตอนเราเรียกว่า Heat Process ค่ะ เป็นขั้นตอนที่ผลิตชิ้นส่วนแลกเปลี่ยนความร้อน ด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงได้ประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดของเครื่องปรับอากาศฟูจิสึนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งกระบวนการผลิตที่สำคัญนะคะ เราเรียกว่า Assembly Process ค่ะ การประกอบเครื่องปรับอากาศเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะถูกนำไปทดสอบค่าไฟฟ้าแล้วก็เสียงนะคะ เราจึงมั่นใจได้ว่าเครื่องปรับอากาศฟูจิสึของเราผ่านมาตรฐานในทุกขั้นตอนค่ะ และหลังจากนั้นเราจะนำไปบรรจุหีบห่อและก็รอการจัดส่งต่อไปค่ะ เครื่องปรับอากาศฟูจิสึเจเนอรัลไม่ได้ผลิตแต่เครื่องปรับอากาศขนาดเล็กเท่านั้นนะคะ เรายังมีระบบ วี อาร์ เอฟ ค่ะ ที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หรือในเชิงพาณิชย์ เป็นระบบที่มีความซับซ้อนทางเทคโนโลยีค่ะ เราจึงได้นำเทคโนโลยีหุ่นยนต์อุตสาหกรรม และระบบการผลิตอัตโนมัติที่ทันสมัยมาใช้นะคะ เพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่มีความแม่นยำถูกต้องรวมถึงค่ะ ยังให้การทำงานนั้นที่มีความรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ รวมถึงลดข้อผิดพลาดในการผลิตอีกด้วยค่ะ การควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ถือเป็นหัวใจในการผลิตเครื่องปรับอากาศของฟูจิสึค่ะ ซึ่งบริษัทฟูจิสึเจเนอรัลประเทศไทยได้ตั้งมาตรฐานการตรวจสอบไว้อย่างเข้มงวด ตามมาตรฐานและการรับรองจาก TÜV Rheinland และตอนนี้ขนมจีนก็อยู่ที่บริษัท เอฟ จี เอ ประเทศไทยจำกัดนะคะ บริษัท เอฟ จี เอ ประเทศไทยจำกัดนี้เป็นบริษัทที่ผลิตมอเตอร์นั่นเองค่ะ และก็ได้เปิดดำเนินการขึ้นนะคะ ในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทของเราเนี่ยก็คือตัวมอเตอร์ใบพัดสำหรับเครื่องปรับอากาศที่เป็นทั้งแบบอลูมิเนียม และก็แบบเหล็กค่ะ โดยคุณสมบัติที่เด่นๆของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็คือระบบที่ควบคุมความร้อน เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพสูงเลยทีเดียว สามารถควบคุมความร้อนให้อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยตัวโครงสร้างที่เป็นอลูมิเนียม และก็เป็นแผ่นนำไฟฟ้าที่เป็นเหล็กนั่นเองนะคะ จึงทำให้มอเตอร์ของเรานั้นมีประสิทธิภาพที่สูง มีความเสถียรที่สูงมากๆ และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะเราเน้นการเลือกใช้วัตถุดิบหลักของโครงสร้างมอเตอร์ที่มีคุณภาพสูงนะคะ เพื่อผลิตมอเตอร์สำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศฟูจิสึค่ะ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเกรดสูงในตลาด และในอนาคตนี้นะคะ เราจะผลิตมอเตอร์ที่มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้นไป รวมถึงสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบด้วยค่ะ และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในเทคโนโลยีของเครื่องปรับอากาศฟูจิสึค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเยี่ยมชมโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศฟูจิสึในคลิปนี้ค่ะ คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่าเครื่องปรับอากาศฟูจิสึของเรา มีกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในทุกขั้นตอนค่ะ จึงทำให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าจะได้รับเครื่องปรับอากาศที่เหมาะสมกับการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เว็บไซต์ของฟูจิสึค่ะ ตามด้านล่างนี้นะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านของทุกๆท่านสำหรับวันนี้ขนมจีนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ